ไป ไป สัตว์มานี่ดิเฮียมึงเก่งเหรอไอสัตว์ฮะมึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอไอเฮียมึงเก่งเหรอไอสัตว์ฮะมึงเก่งเหรอไอเฮียฮะเป็นครัวอะไรสัตว์ฮะไอลูกหมาไอเฮียฮะมึงเก่งเหรอไอเฮียมึงเก่งเหรอไอสัตว์ฮะ ตายเฮียชีวิตไม่รอด ตายไปดิเฮีย มึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอไอสัตว์มึงตายนะ ยังห้ามอยู่มึงตายนะกูบอกแล้วไอสัตว์หมาบอกไอสัตว์ มึงครัวอะไรไอ้เฮียมึงครัวอะไรไอสัตว์กูต่อยให้สองหนึ่งนี้แม่ ไอ้เฮีย ครัวไอสัตว์ตีต่อไอ้เฮีย ฮะมึงครัวอะไรไอสัตว์ฮะฮะยึดแม่
Locked in my room, four black walls, tie the noose, no recall, no result, fuck withdrawal, rather shoot up till I fall.
โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม rov นะครับ วันนี้นะผมก็จะมาเล่น Allain สายกึ่งเวทกึ่งแท้งนะครับผมตามพี่อาราตี้เลยนะครับผมโอเค ก็ พลังแฝงนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเอาไปใช้ได้นะครับส่วนรูนนะครับผมจะเป็น อัตรา critical นะครับผมเป็น rate แล้วก็สปิริตนะครับผมแล้วก็จะเป็นอ่า ไอเจาะเวทแล้วก็ความเร็วโจมตีอันนี้นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปตัดดูภายในเกมกันเลยนะครับผมก็จะออกเป็นรองเท้ากันสถานะกันเลยนะครับผมหรือรองเท้ากันเวทนะครับผม เดี๋ยวกูจะรู้รอดูไอ้หน้าหล่อนี้นะครับ ว่ามันจะแบกได้เปล่านะครับผม ส่วนผมนะครับ เจอเจบ้านเอ้ยไม่ใช่เจบ้านหนองอีคือนะครับผมโอเค
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
มามามาเจบ้านหนองอีคือเอาเอาเอา บ้านหนองอีคือนะครับผม โอ้แล้วมันเฮ้ยไม่อยู่ที่ได้สองตัวละเย็ดแม่ไอ้ที่ใครฟาร์มไอ้สัตว์ ไอ้คิวคิวเลนทำไมมันเติมเลนมันอ่ะ
สักวันหนึ่ง จะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
เอ้า เอ้า ไอ้เหี้ยเอ้า กูเอ๋อแดกแล้วเนี่ย กูตีเสร็จเข้าฟ้าเลยได้ปะ มันเข้าไปดิ
ป้อมเลน Dark ของเรา
มันมึงเข้ามาเข้ามามึงก็โชว์โง่แค่นี้ไอ้เหี้ย <laughs> อีอีเตี้ยไอ้สัตว์มึงเจอกูเย็ดแม่ไอ้เหี้ย
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
เล่นแม่งเลยปะ
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ อยู่ด้วยกันก่อน
โอ้โห เฮ้ยคิกซี่ยกมันดิ เออ เออสวยสวย โอ้โหถ้าเลือกกูเยอะอยู่กว่านี้นะ
ฮ่า ฮ่า
ป้อมเลนกลางของเราถูก
อ๋อ
อดีตเป็นเพียงความฝัน
โจมตี
หิวกูแล้วเนี่ย
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ไอ้คิกซี่หิวโซจัด
เฮ้ย ฮ่า
กลับบ้านดีกว่าไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยตายน่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยเราไม่เห็นบัฟฟ้า
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
มันไม่ฟาร์มหรือไงวะ
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
<coughs> แม่งแพทใหม่เดี๋ยวกูตามไม่ทันวะไอ้เหี้ยป่าต้องเติมเลนก่อนฟาร์มไอ้เหี้ยกูตามไม่ทันหรือไงวะไอ้เหี้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กลับไปเลนไปดิหนู ไอ้เหี้ยกลับเลนไปสัตว์ กูไม่เข้าใจว่ะ กูเล่นกูเล่นแรงเหี้ยดิเนี่ย กูอยู่กูอยู่ส่วนไหนของโลกหรือกูตามตามเทรนไม่ทันหรือไงวะไอ้เหี้ย
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
มึงจะตีก็ตีดิ เออ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ยกมันดิยกมันดิยกมันดิ สวย ตาย ตาย โอ้ยเฮียเฮียน่ารอดสัตว์
ศัตรูเลนกลางหายไปแล้ว
ไหนเฮียหน้าหล่อบอกขี้เฮียควยหน้าหล่อบอกขี้กูตายเฮีย
สักคำหนึ่ง ต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
มาผมก็จะได้เกาะไฟแล้วนะครับผม ใครที่ไม่ชอบผมเวลาเล่นเกมแบบนี้ก็ไปคลิปได้นะครับผม
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
ใครที่ชอบก็ดูเรื่อยๆนะผมชอบก็
และก็ทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยละกันนะครับผมนะ นะ เป็นที่อะไรอยู่กูให้ลุมเลยมามาเอามึงสองตัวไอ้เหี้ย
แนวป้องกันศัตรูหาย
กูได้ด้วยสัตว์มาดิ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
สู้กูไม่ได้แม้แต่นิดเดียว สู้กูไม่ได้แม้แต่นิดเดียว
ลุยแล้วนะ
สู้กูไม่ได้แม้แต่นิดเดียวไอ้กระจอก หมาไอ้เหี้ยสู้ได้เปล่า เอ้ยกด warp ใส่กูอีกไอ้สัตว์
เพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ยึดแม่ไอ้เหี้ยมึงไม่เขียนไม่หลามเหรอไอ้สัตว์มาดิดิไอ้เหี้ยมึงเก่งเหรอไอ้สัตว์ฮะมึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอไอ้เหี้ยมึงเก่งเหรอไอ้สัตว์ฮะมึงเก่งเหรอไอ้เหี้ยฮะเป็นครัวอะไรไอ้สัตว์ฮะไอ้ลูกหมาไอ้เหี้ยฮะมึงเก่งเหรอไอ้เหี้ยมึงเก่งเหรอไอ้สัตว์ฮะไอ้เหี้ยฮะเป็นครัวอะไรไอ้สัตว์ฮะว้าบอไอ้แม่เหี้ยเป็นครัวอะไรไอ้สัตว์ที่มึงเก่งมาจากไหนวะไอ้แม่ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
ถอย
ควายไอ้เหี้ยฮีโง่ไอ้สัตว์เข้ามาให้กูฆ่าตายไอ้เหี้ยกูตบมึงกลับหลุดโลกอะไอ้ที่หน้าหล่อเหมือนไอ้ที่เลนดอหน้าโง่ไอ้สัตว์กูตบมึงกลับหลุดโลกอะไอ้แม่ไอ้เหี้ย เอาไงอะไอ้สัตว์มึงจะเอาอะไรไอ้เหี้ยบวกก็บวกมาดิไอ้เหี้ยแล้วกูก็ไม่โดนไอ้ควายกระจอกมากระจอกเว้ยคุยคุยของกูจุบรู้ที่หนังแล้วครับกระจอกเว้ยละมึงเหี้ยมาดิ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 
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ไอ้ที่นี่ไอ้ที่นี่หาหาเรื่องอยากโดนตีนกูไอ้สัตว์ อ้าวอ้าวอ้าวเคลียร์ไปเคลียร์ไป เคเลนเคเลนเออ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
เคลียร์ดิ เออ เออเคลียร์ให้กูหน่อยเพื่อนอืม ตายเฮียเฮียไม่รอด ตายไปดิเฮีย มึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอไอ้สัตว์ กูเห็นหอกนะมึงกูเห็นหอกนะมึง อุนเธอครับอุนเธอครับมาเดี๋ยวโอ้ยพี่หนีกูไอ้กระจอก อะไรอะ อะไรอะอีกเก้าวิมึงตายนะถ้ามึงยังถ้ามึงยังห้าวอยู่มึงตายนะไอ้สัตว์ มึงยังห้าวอยู่มึงตายนะไอ้เหี้ยกูเตือนนะ กูเตือนนะ ยังห้าวอยู่มึงตายนะยังห้าวอยู่มึงตายนะ หึ ยังห้าวอยู่มึงตายนะกูบอกแล้วไอ้สัตว์ห้ามไปกลัวอะไรยัดแม่ไอ้เหี้ย เตือนแล้วไม่ฟังไงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหน้าหล่อเป็นไงไอ้เหี้ยหน้าหล่อไอ้เหี้ยสมผมที่ยายนี่ยายคุยอะไรไอ้สัตว์ไอ้ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
Enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ขี้นี่ห้าวนะไอ้สัตว์
ด้วย
มึงช่วยเพื่อนมึงดีมึงไปช่วยเพื่อนมึงดี เอาเพื่อพี่เขาว่าต้องเปิดด้วยอตินะครับผม โอ้ยดิลากูไอ้เหี้ยสุดหล่อบอกขี้ไอ้สัตว์
ได้เลย
อืมต่อไปแล้วผมก็จะออกเป็นฟอสการ์ดนะครับผม อืม
Ally has been defeated.
อ่า ว่าสายนี้คือมันดีมากเลยผมว่ามันถึกดีนะครับผม
กำลังไป
คือแบบ สุดจัดนะครับผม
ได้เลย
อ่าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมาดีสัตว์
ได้เลย
คีคิวเลนไอสัตว์ กูกูจะฆ่ามึงเย็ดแม่ หมาบอกไอสัตว์ เป็นครัวอะไรไอ้เหี้ยเป็นครัวอะไรไอ้สัตว์กูต่อยให้สองหนึ่งไอ้แม่ ไอ้เหี้ย ครัวไอสัตว์ตีต่อไอ้เหี้ย ฮะเป็นครัวอะไรไอ้สัตว์ฮะฮะเย็ดแม่ไอ้เหี้ยหมาบอกไอสัตว์หืมหืมไอสัตว์ ไม่เห็นกูไม่ไหลไอ้เหี้ย เปลี่ยนหน้ากูไอสัตว์ไอ้เหี้ยกูทำหน้าตึงแต่มึงอยู่ไอ้กระจอกไอ้เหี้ย
ส่งออกไปแล้ว
หมาไม่หยอเย็ดแม่ไอ้เหี้ยกูจัดให้กูจัดให้ร้อยคิวไอ้กระจอกเข้าใจปะสัตว์
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สวยสวย
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ไอ้สุดว่ะ สุดว่ะไม่ถึงผมมันสุดอ่ะ คือแบบไม่มีใครผมเอาลงไงเอ้ยไม่มีใครเอาผมลงแล้วไง
Your team has destroyed a tower.
กูอะไรคิวเลนไอ้สัตว์จะเอาอะไรเหี้ย
Your team has destroyed a tower.
มาดิ มาดิเปิดกระจอก ไว้กระจอกไว้ไว้กระจอกไว้ไว้กระจอกไว้ เพื่อนมึงออกไปแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนมึงออกเกมแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เพื่อนมึงออกเกมแล้วเจอกูฆ่าไอ้เหี้ย
ได้เลย
เพื่อนมึงเจอกูฆ่าไอ้เหี้ยเพื่อนมึงออกเกมแล้วไอ้สัตว์ ได้เป็นฟอร์สการ์ดแล้วนะครับผม นี่ของขนาดของยังไม่เต็มเลยนะเว้ยถ้าของเต็มผมว่าผมก๊อตอ่ะ มาเอาฟ้าเลย
ไร้ตัวตน ไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ปล่อยมันสู้กันไปครับผม ยังไงผมก็แบกอยู่ละ
Your team has destroyed a tower.
คิวเลนในสามจอวะล่ะ ไม่ใช่มันกดออกไปแล้วหรอวะไอ้เหี้ย ตายไอ้เหี้ย
Ally has been defeated. Double kill.
กูไม่น่าปล่อยไอ้ที่นี่ตายเอ้ยไอ้เหี้ยที่นี่ที่นี่ตายที่นี่ตายอะไรไอ้สัตว์ที่โง่นี่ที่ยืนทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ ให้คุยไอ้เหี้ย กูชิวจัดอะสิบเอ็ดคิวอะยัดแม่ มาดิ กูไปตรงข้ามยอมแพ้ โอเคมาก็ ก็ชิวเลยนะครับผมอลิสานี้คือแบบยืนเทรดได้โหดมากนะครับผม โคตรสุดโคตรอันตราย เอ พี ก็ต้องกูอยู่ละ นี่ครับ ก็ damage นะผมทำไป เจ็ดหมื่นเลยนะครับผมก็รับตีนไปนี่สี่หมื่นห้าเลยพี่อย่างเยอะไอ้สัตว์ โอเคใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมไอ้เคียสลิมนะครับผมเดิมผมตบจนออกเกมนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
But it's too late now. I remember you and me.